Yes or No ในโลกการ์ตูน
ในบรรดาพี่น้องทั้งหมดของซันจิเป็นคนเดียวที่คิ้วม้วนไปทางซ้ายใช่หรือไม่ ไม่ใช่ครับซันจิเป็นคนเดียวที่คิ้วม้วนไปด้านขวานะครับตัวละครเต่านินจาคาดผ้าสีแดงคือโดนาเทโลใช่หรือไม่
ราฟาเอล
คำตอบนะครับ
แดง
คำตอบคือไม่ใช่นะครับเต่านินจาคาดผ้าสีแดงคือราฟาเอลนะครับ วิชาพันปักษาเป็นวิชาที่คาคาชิคิดค้นขึ้นช่วงที่เป็นจูนินใช่หรือไม่ ไม่ใช่นะครับคาคาชิคิดค้นวิชานี้ตอนที่เป็นโจนินใหม่ๆมาฮิโตะเกิดจากความกลัวและความเกลียดชังของมนุษย์ที่มีต่อมนุษย์ด้วยกันใช่หรือไม่ ใช่นะครับมาฮิโตะเกิดจากความกลัวของมนุษย์ที่มีต่อมนุษย์ด้วยกันบ้านของเจ้าหมาเคอร์เลชอยู่ในโนแวร์รัฐเท็กซัสใช่หรือไม่
ว่าใช่
ไม่ใช่นะครับอยู่ในเมืองโนแวร์รัฐแคนซัส
ว้าโง่แกทำจะดูแย่
เซียนทำให้พวกเราดูแย่